สวัสดีครับ วันนี้ Tractor Backhoe มารีวิวรถบรรทุกตะขาบรถ เก็บเกี่ยวพวกหัวมัน พวกพืชผักผลไม้ที่อยู่ใต้ดินนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวลอง test ระบบให้ลูกค้าดูเบื้องต้นนะครับ มีที่วางของให้เรียบร้อย ตัวนี้พับเก็บได้นะ ตัวนี้ก็ถอดเก็บได้นะครับ ตัวนี้ถอดเก็บได้ นะฮะ สตาร์ท2ระบบนะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน4จังหวะ เอาแบตเตอรี่มาพ่วงแล้วก็สตาร์ทให้ลูกค้าดูเบื้องต้นนะครับ นะฮะ เดี๋ยวลองสตาร์ทกุญแจดูดิ สตาร์ทติดดับเครื่อง สตาร์ท นี่คือสตาร์ทกุญแจนะ สตาร์ทแบตเตอรี่ดับเครื่อง มาดึงกระตุก ต้องเปิดสวิตช์กุญแจไว้ก่อนไหม ต้องเปิดสวิตช์กุญแจไว้นะครับแล้วก็ดึงกระตุก โอเคเอาแบตออกเลย ลอง test ระบบดู นี่ยกขึ้นยกลงเก็บเกี่ยวหัวมันนะฮะ มันญี่ปุ่นมันที่อยู่ใต้ดิน นี่นะครับระบบใช้งานได้หมดเลย มีโลมีไฮนะครับ ค้าท่านใดสนใจก็โทรไปสอบถามได้นะครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 0816221299 นะครับ เอาลง ขึ้น มันเป็นตัว ไถดันช้อนขึ้นมานะแล้วมีลำเลียงขึ้นไป ถอยหลังไป ดีมากเลยเป็นเครื่องทุ่นแรงเป็นแท็กยางนะครับ นี่ที่วางถาดวางตะกร้าวางของวางอะไรนะ ยกขึ้นยกลง ตัวนี้ปรับยกขึ้นยกลงนะ โอเคอารมณ์ อันนี้ปรับหมุนโซ่สายพาน
เร็วช้า
มีโลมีไฮเหมือนกันนะครับไปเลย หยุดไปช้า ตัวนี้ก็เกียร์ โลไฮ แบบโลโลเลย ปรับได้นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวหยุดสายพาน หยุดสายพานลำเลียงนะครับ สองตัวนี้ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเท่านั้นเอง ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 นะครับ มีเบาะสำหรับคนนั่ง ซ้ายขวามี นี่นะครับ